สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone สอง รุ่นนะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบสเปคด้วยสำหรับ iPhone รุ่นใหม่นะครับ ก็คือ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เรียกได้ว่าเหมือนกันเกือบจะทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของราคาก็ใกล้เคียงกันด้วย iPhone 16e นั้นเป็นรุ่นที่เพิ่งจะมีการเปิดตัว เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ ส่วน iPhone 16 ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ มียอดขายที่ค่อนข้างดีพอสมควร คลิปวันนี้ผมมีราคาใหม่ มีโปรใหม่นะครับ ลดราคาส่งท้ายเดือนพฤษภาคม มาให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ สามารถนำข้อมูลของราคานำข้อมูลของโปรโมชั่นไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับว่า iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e สอง รุ่นนี้ซื้อรุ่นไหนคุ้มที่สุดในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ มาดูข้อมูลการเปรียบเทียบนิดนึงนะครับระหว่าง iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ นี่เลยนะครับ iPhone 16 อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วน iPhone 16e อยู่ทางด้านขวามือ ดูตรงนี้ต่างกันชัดเจนนะครับ iPhone 16 เป็นรุ่นใหม่นะครับ กล้องหลัง สอง ตัวเป็นกล้องแนวใหม่ก็คือเป็นแนวตรงนะครับ ซึ่งจอภาพก็จะเป็น Dynamic Island นะครับ ส่วน iPhone 16e ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็จริงนะครับ แต่ว่าให้กล้องหลังมาเพียงแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น ส่วนหน้าจอก็จะเป็นรอยบากนะครับ ก็จะต่างกันพอสมควร ในส่วนของสี iPhone 16 มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีเลยนะครับ ส่วน iPhone 16e ก็มี สอง สีเท่านั้น ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีตัวเลือกน้อยไปนิดนึงสำหรับในเรื่องของสี มาดูรายละเอียดของหน้าจอกันบ้างนะครับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e ขนาดหน้าจอเท่ากันนะครับ ก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว จอภาพเป็นจอแบบ Retina เอช ดี อาร์ นะครับ วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมพร้อมด้านหลังแบบกระจกแต่งสีนะครับสำหรับ iPhone 16 มีสี Ultramarine สีเขียวอมฟ้า สีชมพู สีดำนะครับ ส่วน iPhone 16e ก็จะเป็นอลูมิเนียมพร้อมด้านหลังแบบกระจก มีสีดำแล้วก็สีขาวเท่านั้น ทั้ง สอง รุ่นมีปุ่ม Action นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่สำหรับ iPhone 16 เท่านั้น ชิปการประมวลผลเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ก็คือชิป Apple เอ สิบแปด นะครับ สร้างมาเพื่อ Apple Intelligence สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ iPhone 16 นะครับ จะมีควบคุมกล้องหรือว่าตัวควบคุมกล้องนะครับ สามารถถ่ายภาพได้แบบง่ายๆ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เร็วยิ่งขึ้น iPhone 16 กล้องหลัง สอง ตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ประกอบไปด้วยเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพความละเอียดสูงเป็นพิเศษได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วน iPhone 16e ถึงแม้ว่ากล้องจะให้มาเพียง หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ความละเอียดเท่ากันเลยก็คือ สี่ สิบแปด ล้านพิกเซล แต่สิ่งที่ด้อยกว่าก็คือไม่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ iPhone 16 มาพร้อมกับ Dynamic Island นะครับ ส่วน iPhone 16e ก็จะเป็นหน้าจอแบบรอยบาก ทั้ง สอง รุ่นมีระบบ เอส โอ เอส ฉุกเฉินมาให้สามารถตรวจจับการชนได้เหมือนกัน ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับ iPhone 16 สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุด ยี่สิบสอง ชั่วโมง ส่วน iPhone 16e เล่นวิดีโอนานสูงสุด ยี่สิบหก ชั่วโมง ดูตรงนี้เหมือน สิบหก อี จะมีแบตที่อึดกว่า iPhone 16 อยู่พอสมควรนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Type C ทั้ง สอง รุ่นเหมือนกันนะครับ รองรับ ยู เอส บี สอง ระบบความปลอดภัยก็จะเป็น Face ไอ ดี เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น ข้อมูล cellular นะครับก็รองรับ ห้าจี เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น วัสดุที่จัดทำนะครับด้านหน้าเป็นแบบกระจก Ceramic Shield นะครับ generation ล่าสุดสำหรับ iPhone 16 ทนน้ำถึงระดับความลึก หก เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะดูแบบละเอียดก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา ดูข้อมูลการเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้าง เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกซื้อกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 16e นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทสำหรับโปรอิเล็กทรอนิกส์ Mid Year Sale นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ไปเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีความจุมี สาม ความจุนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับดูต่อกันที่ iPhone 16 นะครับร้านนี้ก็ขายโดยทางร้าน Apple เหมือนกันนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มีคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือน จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้โอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่าน mobile banking ได้เลยนะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone 16 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่ มื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16e แล้วก็ iPhone 16 จาก Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 16e เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกสองสีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วน iPhone 16 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาพิเศษเหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 16 ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น หรือว่า Studio เจ็ด นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e จาก Shopee นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 16e เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย โปรเน็ตรายเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดเพิ่มพิเศษให้อีก หนึ่งพัน บาท ส่วนถ้าอยากจะได้ส่วนลดเยอะก็ต้องเลือกเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนลดทั้งหมดถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ ส่วน iPhone 16 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าลูกค้าของ dtac นะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนก็ราคานี้ ส่วนคนที่เป็นลูกค้า dtac มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีส่วนลดอีก หนึ่งพัน บาทด้วย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขา ส่วนค่ายที่สองก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 16e ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหก กพันสองร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน นะครับ มีให้เลือก สอง สี ความจุมี สาม ความจุ ส่วน iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองพัน ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สาม ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 16e ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ มีให้เลือก สอง สี ความจุมี สาม ความจุ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก ซึ่งทุกโปรก็สามารถซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบัน ลูกค้าใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ก็ราคาเท่ากัน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน iPhone 16 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบัน ลูกค้าใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บางโปรก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ มีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้ หนึ่งพัน บาทสำหรับการสั่งออนไลน์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อไม่ว่าจะเป็น iPhone 16e หรือว่า iPhone 16 จากทางด้านค่าย True นะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16e นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ